วันนี้แหละ คือวันตายของแกแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ให้พูดอีกทีว่าเป็นวันตายของใคร
อืม โอ้ มาแล้วงั้นเหรอ
ไม่ต้องมาขำเลย
งั้นเหรอ
คือจืบ
วิ
วันนี้มันเป็นวันตายของแกตั้งหากแล้ว
โอ้โหเท่เกินเก่งงั้นเหรอฮะ
ปิเตะกับนี้โอ้ย
เดี๋ยว โอ้ยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยตามมาเลยตามมานะตามมาตามมาถ้ามึงเก่งอะนะ
โอ้ไอแหกๆเลยกู เออเดี๋ยวกูตามมึงไปเฮ้ย เฮ้ยมันต้องเจอ
เฮ้ยก็มาสิไอเด็กกระโปงก็เข้ามาเด็กกระโปงเอ้ยเข้ามารออยู่เนี่ยหัวคันหมดแล้วเนี่ยกองเฟียงเห็นไหม
ไงแบบนี้เฮ้ย แขนนักเฮ้ยจะเอาคืนแน่ ตายด้วยแก เฮ้ย ในที่สุดก็มาถึงวันที่รอคอยสินะ
ใช่แล้วทำไมอ่ะเงินค่าห้องน้ำมึงยังไม่จ่ายกูเลยเวรเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยค่าห้องน้ำอะไรกูยังไม่ได้ยืมมึงเลยโถ่เอ้ย
หุบปากเลยอย่ามาทำเป็นไม่รู้เลยจบกันที่นี่แหละมา
เดี๋ยวมึงทีมึงยืมกูมึงเห็นไม่เห็นจ่ายเลยเวร
โอ้ยโอ้ย
เขานี่ข้าวจริงสมุนจงออกมาเฮ้ย
โอ้ยโอ้เจ็บยิ่งนะ เอ้ยเหมือนได้ยินหัวหน้าเรียกนะเอ้ยรีบกันได้แล้วไปไปไปเพื่อน
โอ้ย เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกันไป
โอ้ยไอ้เชี่ยกูตายยังไม่ทันตื่นเลยมึงก็มาล้อมกูแล้วเหรอฮะ
เออเอาละสมุนฟังไว้ให้ดีนะ
โอ้ยโอ้ยปวดไปทั้งเนื้อทั้งตัว
งั้นจัดการนี่บ้านั่น
แบบนี้คิดว่ากูกลัวกันเหรอฮะเข้ามาเลยเวรเลยเด็กกระโปรงทั้งหลายมา
จัดการมันให้สิ้นซากซะ ได้เลยครับลูกพี่ก็จัดการมันเลยสมุน
มาเลยเฮ้ยจะโอ้ยโอ้ย
เอามันเลย
โอ้ยโอ้ยหัวหน้ามันก็ยืนดูไอ้เวนโอ้ยขับแอลที่กูเจ็บโอ้ยว้ายหัวหน้ามันมาแล้ว
นี่มึงสู้ไม่เก่งแล้วมึงจะจะมาพานหัวหน้าอีกเหรอเฮ้ย โอ้ยคิดว่านายเก่งงั้นเหรอฮะ
ไงไม่มีใครเก่งเท่าข้าแล้วบอกแล้วว่าอย่ามากวน
ไปเลยเก็บไปเลย
ข้าบอกแล้วไงว่าค่าห้องน้ำกูไม่ได้ยืม
ตีนเฮ้ยเดาใส่เลยเวนเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตูดกูตูดกูโอ้ยเจ็บเวนเอ้ยเออนี่มึงจะล็อกกูเหรอหมาหมูไอ้โอ้
นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง จับมันไว้จับมันไว้ เอ้ยมันอื้ออื้ออื้อไงมึงเฮ้ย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 
เอ้ ยพวกเวนเอ้ย โอ้ย
โอ้เจ็บไม่ได้เอ้ยเอ้ย
นี่
ตัดจบแบบละครไทยให้เสียงภาษาไทยโดยแฮปเอา